พอจังเลย
ขอบคุณมากเลยครับผม
<laughs> นี่จะบอกว่าร้านเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากที่เดินมาเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่กี่ก้าวเนาะ
อืมร้านชื่อว่าอะไรคะพี่
<laughs> ที่นี่ใช่ไหมครับก็
ใช่
Jazz Sushi แจ๊สกับซูชิมาเจอกัน
แต่ซูชิมาเจอกันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเป็นไอเดียคิดมาได้ไงคะสำหรับความ
นั่นเอง ครับผม ก็จริงๆแล้วพี่โก้ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะข้างบนเนี่ยเป็นโรงเรียนใช่ไหมเราก็สอนเด็กนักเรียนเราก็เจอ แขกที่มาจากต่างจังหวัดบางทีน้องๆนั่งรถมาไกลจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาเจอพี่โก้ที่แซกโซไซตี้แต่พี่โก้ไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ทองหล่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อ๋อก็เลยเปิดเองเลย
โอ้ยเสียดาย ก็เลยเราอยากเจอน้องไงเราอยากเจอนักดนตรีก็ข้างล่างมีพื้นที่เราก็เลยทำเป็นซูชิน้องๆไปเรียนแซกโซโฟนกลับลงมาเจอพี่โก้
อ่า อืม บรรยากาศน่ารักมากเลยอ่ะได้ข่าวว่าทำอาหารเป็นด้วย
ได้นั่งคุยกันครับ ทำได้สบายมาก
ทำอาหารญี่ปุ่นนี้เลยใช่ป่ะ
แน่นอนครับ
งั้นไปทำให้คุณกินได้ไหม
เป็นเมนูพิเศษด้วยเดี๋ยวทำด้วยกันทำด้วยกัน
หรอ อย่าเพิ่งบอกนะว่าอะไร
ได้เลย
พาไปเลยค่ะพี่โก้เอาไปด้วยค่ะ
ครับผมไปด้วยกันไป
ช่วง108เมนูสนับสนุนโดยอิ่มเจได้ทุกวันโรซ่าพร้อมเจและผักกาดดองโรซ่าก๊าซหุงต้มปตทคุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง เข้ามาอยู่ในครัวแล้วนี่เตรียมพร้อมมากวันนี้ทำอาหารอะไรให้คุณกินคะ
<laughs> ดีจัง สลัดแซกแมน
โอ้
สลัดแซกแมนก็คือสลัดมิสเตอร์แซกแมนนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่โก้ชอบรวมๆกันไว้แล้วเป็นสลัด
โอ้โหเดี๋ยวช่วย
สุขภาพด้วยแล้วอร่อยมากขอบอกต้องให้ช่วยเลยแหละ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ทำไปด้วยได้ไหมแล้วเดี๋ยวขอคุยไปด้วยอันนี้คือผักอะไรบ้าง
นี่ วุ้นเส้นเรี ยงผักให้พี่
ถามนิดนึงว่าสไตล์อาหารของที่ Jazz Sushi นี่คือสไตล์ไหนคะ
ครับ จริงๆก็เป็นฟิวชั่นนะผสมผสานแล้วก็
อืม
ถึงจะตามใจเชฟด้วยตามใจพี่โก้ด้วยตามใจลูกค้าด้วยนะครับ
<laughs> โอ้สบายดีเนอะลูกค้าอยากกินอะไรก็ได้อย่างงี้
絶対負けたくない自分に神話ならこの胸にある。絶対あと少し。
นี่เสร็จแล้วนะคะสลัดแซกแมนน่าทานมากๆเลยชิมก่อนเลยนะ
อยากให้ลองมาก
พี่ก็กินทุกวันเปล่าเมนูเนี้ย
เมนูนี้แบบว่าออกบ่อยมากนะครับ เป็นไงอ่ะ
อืมน้ำเป่าฮือใช่เลยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม ดีใจจัง
อืม
แล้วก็กินแล้วมันกรุบกรุบดีใจดีใจพี่เป็นคนชอบเพราะว่ามันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่
พี่โก้ดีใจมากเลยนะเนี่ย อืม อร่อยหน่อย
พี่ชอบไงแล้วก็รวมๆไว้และ healthy ด้วยกินแน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขอ
มากินด้วยกัน
present อาหารจานโปรดแคลิฟอร์เนียมากิครับอันนี้เด็กๆชอบ
เด็กชอบเด็ก
<laughs> เด็ก
ชื่อโก้หรือเปล่า
<laughs> พี่โกก็ชอบเพราะมันทานง่ายดี โอ้ยวาซาบิน้อยไป อร่อย
ชอบตรงไข่กุ้งอ่ะ
ใช่
ให้เยอะดีสะใจ
<laughs> ต้องสะใจเนาะ
อืมยังไม่หมดแค่นี้เมนูต่อไปบ้างดีกว่า
เอานี่ด้วยกันแซลมอนโรนะครับจี่ไฟเล็กๆนะครับ กึ่งสุกนะ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้คือยำทาโกะจริงๆแล้วยำน้ำยำของร้านเราแซ่บสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นฝรั่งติดใจน้ำยำที่นี่ทั้งนั้นเลยอร่อย
โห ดูเหมือนจะเผ็ดเนาะ ปลาหมึกสดมากเลยอ่ะจริงๆมันไม่ได้เผ็ดมากแต่แบบรสชาติเข้มข้นดีเนาะ
มันจะ tasty มาปุ๊บแล้วก็
หอมกระเทียมขึ้นมาเลยยังมีอีกอันนี้ดีกว่า
โอเค ซาบะย่าง
冷たく
รับรองว่าอร่อยอร่อยนะน้ำมันเต็มที่ไง
นุ่มเลยอ่ะ
นะจริงๆนี่ก็รสชาติน้ำเดียวกันแต่ว่านี่เป็นแซลมอน
ชิมแซลมอนบ้างดีกว่า
นะเชิญเลยครับ
指先でなぞる文字すぐに
น้ำซอสก็หวานมากนะอร่อยมาก
เนาะ ซอสต้อง
ต้องทานกับข้าว
น้ำใช่น้ำซอสต้องเยอะๆ ถึงจะ
แต่ว่าที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนี่เลย
สะใจ ใช่อันนี้พี่โก้กินเกือบทุกวันเลยครับนี่คือคัตสึด้งนะครับข้าวหน้าหมูทอดนะครับ
นี่คืออะไรคะ
雪が降る大好きだった大好
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย จริงๆยังมีอีกใช่ไหมคะ
มีอีกเพียบเลยครับแล้วก็จริงๆแล้ว create ได้นะเชฟเรานี่พร้อมที่จะทำตามคำขอเลยเหมือนพี่โก้เล่นเพลงตามคำขอใช่ไหมเชฟแล้วก็ ผสมนู่นผสมนี่ตามได้หมดเลย
ใครชอบอะไรก็เอามารวมกันมา mix กัน create ได้แล้วร้านเปิดทุกวันหรือเปล่า
ร้านเรากันเองครับ เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ ก็ตั้งแต่ 11 โมงถึง
กี่โมงคะ
3 ทุ่มครึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาร้าน Jazz Sushi นะคะต้องมายังไงคะพี่
ครับผม โหง่ายมากเลยครับสีลม 19 เลยวัดแขกมานิดเดียวเองก่อนถึง
ค่ะ
Holiday Inn นะครับ
ไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โก้มากๆทางรายการมีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็ได้อิ่มทั้งใจอิ่มทั้งท้องไปเลยนะคะและแน่นอนว่าได้จากพี่คนนี้นะคะนักดนตรีแจ๊สแถวหน้าของเมืองไทยนะคะหลายคนนะคะก็อย่าลืมสานต่อความฝันนะคะแบบพี่โก้นะคะอย่านั่งอยู่เฉยๆนะคะเพราะว่าความฝันของตัวเองไม่สามารถเป็นจริงได้แน่นอนนะคะจะได้ประสบความสำเร็จแบบพี่โก้แบบนี้นะคะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะและถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำนะคะอยากจะให้เราไปถ่ายใครที่ไหนนะคะก็อย่าลืมส่งมาได้ที่อีเมลของเรานะคะ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับน้องวุ้นครับ
108living@gmail.com ค่ะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าเวลาเดิมนะคะวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้วันนี้ลาไปพร้อมกับพี่โก้เลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
君のすべてが。